สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมาทำ
ทำอะไร
สลัด
สลัดอะไร
สลัดเบอร์ค่ะ
โอเค อ่า วัตถุดิบมีอะไรบ้าง นี่
มีแครอท
อ่า
มีไข่ มีผัก ม
มีอะไรแครอทแล้วก็ไข่ต้ม
ี
แล้วก็
ใช่
อันนี้อะไร แตงกวา
แตงกวา
แล้วก็ ผักสลัด อ่ะ เริ่มทำกันเลยไหมอ่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นที่เขาเอาไว้ม้วนโลใช่ไหมมันจะแข็งๆ แล้วก็นี่เอาไปจุ่มน้ำแบบนี้ก่อน เอาไปชุบน้ำแบบนี้ก่อน อ่ะ เสร็จแล้วออกมาวาง
ปัง
อ่ะ ออกมาวาง ก็ ใส่ผักตามใจชอบเลยใช่ไหม
โอ้ยมันยาวเกิน
ยาวเกิน ว้าย อ่ะ เสร็จแล้วเอาวาง อ่ะ วางยังไง พอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ นี่วางตรงกลางๆก็ได้ค่ะ กลางๆไงถูกต้องอย่างเงี้ย โอเค อ่า
แค่แครอท
อ่าแครอทใส่แครอทไป อ่ะ แล้วก็
แครอท
อ่ะใส่แครอทอีก
แล้วก็แครอท
อ๋อ น้องปีชอบกินแครอทเหรอคะ
ค่ะ
ใส่แครอทเยอะๆใช่ไหม เออ
มันยาวอ่ะ
ลองกัดกินดูดิกินได้ไหม เป็นไง
อร่อย
หวานไหม
หวาน
อ่า ใส่ไป อ่ะต่อไปใส่อะไร ไข่ต้ม
โอ้ย แดง
อ่ะใส่แตงอีกเหรอ โอ้โห ดู โอ้โห มันจะพันได้ไหม
ใช่
อ่ะ ต่อไปใส่ ใส่ไข่ดิ ใส่ไข่ต้ม อันนี้ไข่ต้มจากสวนวิมานดินฟาร์มของเราเลย อ่า ใส่ โอเค โอ้โห อันนี้ต้องเป็นอันใหญ่แน่เลยเนาะ นี่ อันนี้น้ำสลัดทำเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ย
ก็
น้ำสลัด
แครอท
ใช่ น้ำสลัด อ่ะ อ่ะ โอเค ใส่ โอ้อันนี้ใส่ไข่แล้ว น้องปีเขาเริ่มใส่ไข่แล้ว แล้วก็ใส่นี้ด้วยลูก อ่ะ นี้เป็นผักสลัด นี่ไง เดี๋ยวเราจะม้วนโลกันละ เดี๋ยวเราจะม้วนโล อ่ะ ม้วนได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะม้วนให้
โอเค
นี่ แล้วต้องม้วนแบบนี้ อ่ะ น้องปีมาช่วยแม่จับด้วย
โอเค
อ่า น้องปีจับตรงนี้ขึ้นมาไง อ่า ม้วนได้เลย หนูม้วนได้เลย อ่า ม้วน อ่ะ ค่อยๆ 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 ลูก เอาม้วนทีละนิด อ่ะ แล้วก็ม้วนไป เออ งั้นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง งั้นแหละ เออ อ้าว เสร็จแล้ว สลัดโลยักษ์ โอ้ my god เอาจับให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ นี่คือ สลัดโลยักษ์ <laughs> อร่อยมาก โอเค สำหรับคลิปนี้น้องปีต้องขอลาไปก่อน อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว้า
<laughs>